นะโม นะโม นะโมลูก มาหายายเร็ว ไปหาหมอแล้วลูก โอ้ยวิ่งเลยหมา ไปหาหมอแล้วลูกไป นั่งรอจ้าจ้าไปหาหมอกับยายนะ เดี๋ยวยายพาไปหาหมอนะลูกนะ บอกป้าป้าแม่แม่พ่อพ่อตาตายายยายปู่ปู่ย่าย่านะลูกนะ เมตตาหนูด้วยนะลูก บอกอย่างนี้นะลูกนะนะโม ไปลูกไป ยายพาไปลูก ไป จูนหัวของยายเอ้ย ยายจะไปรักใครได้โลกเนี้ย ถ้าไม่รักหนูอ่ะ ทุกคนคะ เราก็ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ มีการตื่นเต้นเล็กน้อยของเขานะคะ ไม่เคยมาเนาะ ไป เราเตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลกันลูก ถึงแล้วนะคะทุกคน วันนี้จอดหน้าโรงพยาบาลเลย ถึงแล้วนะคะ ค่ะ
จะส่งทางไหนได้
คุณหมออธิบายให้แม่ฟังได้เลยค่ะ
อ๋ออ่าคือกระดูกตอนนี้ยังยังอยู่ใน position ตำแหน่งที่โอเคนะคะ ทีเนี้ยไอ้ที่เกิดขึ้นว่าขามันบิดเนี่ยสงสัยว่าน่าจะมีเอ่อเรื่องของเส้นเอ็นที่อาจจะแบบยังไม่แข็งแรงในตอนเด็ก
ค่ะ
ซึ่งดูอาการไปก่อนก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังถ้าเดินเนี่ยยังเดินได้ปกติอยู่ค่ะ
ค่ะ เส้นเอ็นตรงไหนคุณหมอชี้ให้แม่ดูได้ไหมคะ
ไม่เห็นแต่ว่าตรงหัวไหล่
อ๋อ ตรงหัวไหล่นะคะ
ใช่สงสัยว่าจะน่าจะเป็นตรงหัวไหล่ทีเนี้ยคือพอโตขึ้นมันอาจจะแข็งแรงขึ้นได้แล้วก็มีการแน่นได้อีกแต่ว่าถ้าโตขึ้นแล้วยังมีการบิด
อืม
อย่างที่ที่เป็นอยู่อะค่ะอาจจะต้องผ่าแต่ว่าจะต้องรอรอโตก่อนแบบห้าหกเดือนอย่างน้อย
อืม อ๋อ ค่ะ ก็คือเดี๋ยวคุณหมอจะต้องดูอาการ นัดดูอาการตลอดทุกระยะนะคะ
อ่าอาจจะดูสัก
ว่าเขาดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อาจจะสามเดือนนัดมาดูทีหนึ่งเลยค่ะ
ได้ค่ะ ในระหว่างนี้เราจะต้องดูแลเขายังไงคะ
ก็ให้งดพื้นลื่นนะคะแล้วก็กินอาหารพรีเมียมที่มีโปรตีนเพียงพอค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เราจะดูแลเขาแบบไหนยังไง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะต้องผ่าตัดหรือยังไงคะคุณหมอ
อ่าดูอีกทีตอนโตค่ะว่าแบบ
ดูอีกทีตอนโต
ว่ามันมันหลวมหรือว่าอะไร แต่ว่าถ้าถ้าถ้าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มันยังวางยาสลบแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะว่ายังโตไม่เต็มที่ด้วยอาจจะต้องดูตอนโตโตกว่านี้ก่อน
อ๋อค่ะ ได้ค่ะคุณหมอ ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณหมอ
ค่ะ
ก็กลับจากโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แนวทางในการรักษาก็คือตอนนี้เอ่อเขาเรียกว่า ข้อต่อนะคะ แล้วก็หัวไหล่น้องเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่า ต้องบอกว่ายังไงล่ะ ภาษาแพทย์เขาก็พูดในลักษณะที่ว่ามันอยู่ในโครงสร้างค่อนข้างดี แต่ทีนี้เนี่ยมันมี เอ่อ หัวไหล่เนี่ยหลุดนะคะ ไม่ได้เชื่อมต่อกับ อ่า ตรงกระดูก กระดูกตรงหัวไหล่อะนะคะ ไม่ ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกัน ทีนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าเราทำอะไรไม่ได้ในช่วงนี้เลย เพราะน้องยังเล็กมากนะคะ ก็ดามก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องจะต้องเคลื่อนไหวโดยสรีระร่างกายของน้องนะคะ ทีนี้หมอนัดอีกทีเนี่ยน้องต้องสามเดือน ตอนนี้เนี่ยก็คือว่าให้ระวังในเรื่องของหัวไหล่หลุดนะคะ เมื่อหลุดก็เอากลับใส่เข้าไปอย่างที่แม่ทำถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะต้องดูแลเขาเรียกว่าอยู่ในสายตาตลอด เป็นไปได้นี่ก็คือแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ให้น้องเล่นอะไรรุนแรง ไม่ให้น้องปีนป่ายนะคะ คือต้องดูแลกันนะคะ ใน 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 ในตรงนี้นะคะ แล้วก็จากคำพูดของคุณหมอตรงฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ย แม่ก็อยากให้ทุกคนได้ฟังให้ครบถ้วนนะคะ ใคร ใครเขาเรียกว่าใครไม่เข้าใจอะไรเงี้ย แอดไลน์มาถามแม่ได้เลย แม่ แม่ แม่มีคำตอบทุกอย่าง เพราะว่านอกเหนือจากที่แม่อัดคลิปกับคุณหมอเนี่ย มีการคุยนอกรอบกันค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะอัดคลิปนอกรอบอันนั้นได้นะคะ ก็คืออีกสามเดือนคุณหมอนัดนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อไปว่าจะแพลนกันว่ายังไง ถ้าทุกอย่างมันดีขึ้นตามร่างกายของน้องที่สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะคะ ที่สร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าบริเวณข้อต่อขึ้นมา หรือว่าเส้นเอ็นขึ้นมาได้เองเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามันมีแนวโน้มแย่ลงนะคะ แล้วก็ไม่มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ก็คงจะต้องวางแผนในเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าใส่อะไรสักอย่างเข้าไปตรงนี้นะคะ ซึ่งยังบอกไม่ได้ เพราะว่าต้องรอน้องโต โตกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะมีแผนในการวางแผนแบบนั้นนะคะ ทีนี้ในความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวเล็กจะต้องอยู่กับแม่ต่อเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าจะเอากลับไปให้หลานชายดูแลเนี่ย คงจะเป็นไปได้ยากนะคะ คงจะเป็นไปได้ยากในการดูแลตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ซึ่งแม่ก็คิดว่าแม่เนี่ยสามารถที่จะดูแลเจ้าตัวเล็กได้นะคะ ช่วงนี้ก็ให้กินนมได้อย่างเดียว อย่างอื่นก็คือไม่ได้เลยนะคะ เจ้าตัวเล็กก็อย่างที่เห็นกันอยู่นะคะ เนี่ย น่ารักอย่างเงี้ย ใครจะไปทิ้งลงเนาะ ยายคนนึงแหละ ก็ต้องดูแลกันให้ถึงที่สุดนะคะ ส่วนข้อต่อเนี่ย มัน มันทำอะไรไม่ได้ มันผ่าตัดไม่ได้ มันกินยาไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือต้องอยู่ในความดูแลของ ของแม่อย่าง เขาเรียกว่าอย่างเข้มงวดทีเดียวนะคะ ก็ให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ตัวเล็กและแม่ด้วยนะคะ ก็ต้องกินนมต่อไปนะลูกเอ้ย ยายก็ไม่รู้จะช่วยลูกยังไงนะคะ ก็ต้องดูแลกันให้ถึงที่สุดเท่าที่ยายจะดูแลลูกได้นะ เล่นผนังก็เล่นคนเดียวดูสิ เนี่ย ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่คนเดียวเนี่ย ดูสายตาเถอะ แล้วทุกคนจะไม่รักได้ยังไงเนาะ เนี่ย ทุกคนจะไม่รักได้ยังไง แม่เขากินข้าวอยู่นะคะ ให้แม่เขากินข้าวก่อน ก็ให้เขาเล่นคนเดียวไปแบบนี้ก่อนนะคะ